สวัสดีครับเพื่อนผมปูนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โครงการ Beach Hillside เป็นที่ดินแบ่งขายครับ เริ่มต้นที่ หนึ่ง ไร่หรือตารางวาละ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ช่วง presale ถึงเดือนกุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับ ทางเรามีทั้งถนนหน้าโครงการจะเป็นถนนคอนกรีต แล้วก็ถนนในโครงการจะเป็นถนนคอนกรีต ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมครับ แล้วก็จะเป็นนี่ครับ จุดขายของเราก็จะเป็นเทือกเขาพระรอบนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นหุบกระพงนะครับเพื่อนๆแล้วก็ถนนของเรานี่ก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ กว้าง แปด เมตรในโครงการไฟฟ้าน้ำประปา มีให้ทุกแปลงครับ แล้วก็ฟรีรั้วคาวบอยของแถมมากมายครับ นี่เดินทางจากกรุงเทพเพียง สองชั่วโมงนิดครับ แล้วก็ไปหาดชะอำตรงนี้ครับ เพียง สิบ นาทีก็ถึงแล้วครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ inbox สอบถามได้เลยครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม สี่ เก้า แปด สอง เก้า หรือ ไอ ดี ไลน์ตรงนี้ได้เลยครับผม
Deposit Photos Music. Deposit Photos Music.